สวัสดีครับผมนะครับตาหนุ่มมาอีกแล้วครับผมพบกับผมนะครับในช่อง Tanum Channel นะครับผมอ่านะครับคลิปที่แล้วนะครับที่ผมลงไปนะครับผมเจอปัญหานะครับคือปลาผมนะครับมันฟูขึ้นมาตายนะครับลอยคอมา เพื่อมาฮุบเอาอากาศนะครับผมเอ่อคลิปที่แล้วที่ผมทำไปนะครับผมเบื้องต้นผมก็แก้ไขด้วยการเอ่อเติมออกซิเจนให้มันนะครับด้วยการเอ่อเปิดปั๊มน้ำแล้วก็เฮ็ดเป็นน้ำผุขึ้นมานะครับผมกะ ตอนนี้กะเดี๋ยว เอ่อผมสิพาพี่น้องเฮานะครับไปเบิ่งอยู่เอ่อ สระนะครับผมเพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อนึงนะครับผมเมื่อวานนี้ผมก็ แก้ไขไปแล้วนะครับแล้วก็ เอ่อโรยปูนขาวนะครับเบื้องต้นแล้วก็โรยปูนขาวแล้วก็โรยเกลือนะครับผม เพื่อให้เอ่อค่าน้ำมัน เอ่อมีออกซิเจนเพิ่มนะครับผมเนาะมื้อนี้ก็เลยมาเบิ่งผลงานนะครับที่แก้ไขไปเมื่อวานนี้นะครับว่าปลามันดีขึ้นอยู่บ่นะครับมันยังลอยคอขึ้นมาหายใจอยู่บ่นะครับ เดี๋ยวพี่น้องเข้าไปเบิ่งเลยครับผมอ่ะตอนนี้ผมก็อยู่นาด้วยครับเด้ออ่ะเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งเลยครับ อ่ะนะครับตอนนี้คือผมอยู่นาแล้วนะครับผมฝนก็เริ่มตั้งเข้ามาอีกแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งเด้อครับเด้อว่า ปลามันอากาศมันดีขึ้นอยู่บ่ครับยังมันยังตายอยู่บ่นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้คาดว่าฝนก็น่าสิตกอีกนะครับผม ตกลงมาเติมในสระผมอีกอะ เดี๋ยวสิเป็นปัญหาอีกแล้วครับผมปลาเริ่มน็อกน้ำอีกนะครับ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อนึงเลยครับเด้อนะครับผม เนาะ คือผมแก้ไปเมื่อวานนี้แล้วนะครับผมอ่ะมื้อนี้มาเบิ่งผลงานนะครับ ว่าเอ่อมันจะมีปลาตายอยู่บ่นะครับมื้อนี้นะครับ อ่านะครับดีขึ้นบ่ครับพี่น้องนี่ครับ อ่านะครับ อันนี้คือว่างปั๊มผมด้วยครับเห็นเป็นน้ำตกไว้นะครับ จำลองไว้นะครับผมอ่า ปลาที่มันตายนะครับผมก็เริ่มเก็บขึ้นแล้วนะครับเก็บขึ้นมาให้เป็ดกินนะครับสังเกตว่าปลาผมมันบ่ได้เป็นโรคนะครับแค่มันแค่มันนอกน้ำนะครับมันบ่มีอากาศนะครับ อ่าตอนนี้คือผมเก็บปลาขึ้นเบิดแล้วครับ ผมเก็บไปให้เป็ดกินเบิดแล้วครับอ่า มื้อนี้เป็นมื้อที่สองนะครับเด้อ ที่ผมมาเห็นคลิปเกี่ยวกับเอ่อ ปลาผมเนาะครับเนาะอ่า สังเกตนะครับตอนนี้คือ ปลามันกะบ่ได้ขึ้นมาหายใจแล้วนะครับผมมันกะพุบๆโผล่ๆนะครับผมก็มีบางตัวนะครับที่มันขึ้นมาตรงนี้นะครับนี่ครับ ก็มีอยู่บางตัวนะครับก็รู้สึกว่ามันน่าจะดีขึ้นนะครับผมเนาะ หลังจากที่ผมเอ่ ให้ออกซิเจนมันนะครับเปิดเปิดน้ำตรงนั้นนะครับเป็นน้ำ เป็นน้ำพุให้มันนะครับตรงนั้นนะครับผมไปยืมปั๊มไดโวข้างบ้านมานะครับเห็นเป็นน้ำพุนะครับก็ดีขึ้นนะครับนี่ บ่มีอาการตายแล้วนะครับผมเนาะ คลิปที่แล้วนะครับปลามันน็อกน้ำเยอะนะครับน่าที่ตายเป็นสามสิบกว่าโตพูนะครับ คลิปนี้ก็เลยมาเบิ่งอีกรอบนึงนะครับว่ามันมีตายอยู่บ่นะครับ อ่านะครับบ่มีนะครับพี่น้องบ่มีตายด้วยครับเด้อมื้อนี้นะครับปลามันกะ พุบขึ้นมาฮุบเอาอากาศปกตินะครับผม นี่นะครับ กับบ่มีตายแล้วนะครับกับบ่มีลอยคอขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมสิพยายามตักตัวที่มันตายออกนะครับผมเดี๋ยวมันสิเกิดโรคนะครับขึ้นมานะครับนี่นะครับ อ่านะครับแสดงว่าได้ผลนะครับผมเนาะ ตอนนี้คือปลาของผมมันบ่ตายเลยเด้อครับเด้อนะครับ นี่นะครับ ก็ขึ้นมาหายใจปกตินะครับนี่ครับ นี่ครับยังบ่มีปลาตายเลยนะครับเพราะว่าเปิดออกซิเจนให้มันแล้วนะครับผมเปิดเห็ดเป็นน้ำตกนะครับตัวนั้นนะครับนะสามารถแก้ได้จริงนะครับแล้วก็เอาปูนขาวโรยนะครับ เมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้ผม เอาเกลือนะครับเกลือสินเทาเกลือบ้านเฮาเนี่ยครับโรยโรยขอบอ่างขอบบ่อนี่ครับมันกะ สามารถซ้อยได้นะครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวฝนที่ตกลงมาอีกแล้วนี่ครับมืดมาอีกแล้วนะครับผมนี่ เริ่มมืดมาอีกแล้วนะครับเดี๋ยวสิได้ เอ่อสาด ปูนขาวไว้นะครับผมเนาะเดี๋ยวสิ เอ่อ สอนวิธีการสาดปูนขาวแล้วก็ผสมน้ำแล้วก็ เอ่อโรยให้มันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพี่น้องเขาไปเบิ่งกันเลยครับเนาะ อ่านะครับตอนนี้คือปลาบ่ตายเลยเด้อครับเด้อนะ เดี๋ยวลองลองไปอีกจักมือสองมือนะครับผมวิธีนี้ก็ยังบ่ชัวร์เด้อพี่น้องเด้ออ่าเดี๋ยวผมไปเตรียมปูนปูนขาวไว้ก่อนครับ อ่านะครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะลองให้อาหารมันก่อนนะครับเดี๋ยวให้ทีละน้อยก่อนเนาะให้ทีละนิดทีละนิดก่อนนะครับ หัวอาหารกะเป็นหัวอาหารปลาดุกน้อยนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งเนาะแม็ก นี่ครับเป็นเม็ดน้อยๆแบบนี้นะครับนี่นี่ครับ นี่นะครับผมซื้อมาเป็นที่เขาย่อยมานะครับผมเนาะปลาก็บ่ได้เกลือมาประมาณสองวันแล้วนะครับสองมื้อตั้งแต่ มื้อที่มัน น็อกน้ำนะครับผมก็เลยบ่ได้บ่ได้ให้อาหารมันเลยนะผมก็ย่านเป็นกับ ย่านเป็นกับอาหารนะครับนี่ครับขึ้นมาแล้วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยครับนี่ อันนี้คือปลาบ่ได้บ่ได้ให้อาหารมันสองมื้อนะครับผม นี่แหละปลาผมก็น่าจะเหลือว่างสองร้อยกว่านี่แหละครับผมเนาะตายไปกับประมาณบางสามสิบโตนี่แหละครับนี่ครับเริ่มขึ้นมากินอาหารแล้วนะครับผม เนาะ สาเหตุที่ผมคิดว่านะครับน่าซี น่าซีน็อกน้ำนะครับเกิดอาการน็อกน้ำนะครับน้ำขาดออกซิเจนนะครับผม นะครับเวลาเปิด เห็ดน้ำผุให้มันนะครับมันกะดีขึ้นเลยนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ผมเปิด ตอนแรงครึ่งชั่วโมงนะครับ ตอนเช้าอีกนะครับน้องมาเปิดอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับกะดีขึ้นเลยนะครับปลาก็ไม่ได้ตายอีกเลยนะครับผมก็เริ่มขึ้นมากินอาหารแล้วนะครับผมเนาะตอนนี้นี่ครับ นะครับพี่น้อง ที่คิดสิเลี้ยงปลาหมอ ปลาหมอชุมพรหรือปลาหมอใบโพหรืออย่างไรสร้างนะครับผมต้องสังเกตอาการมันดีๆนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับควรสิหลีกเลี่ยงไปเลี้ยงปลาอย่างอื่นดีกว่านะครับเป็นปลาดุกปลานิลหมันไปอย่างสั้นแหละครับผม ผมนะครับได้ลงแล้วก็เลย อ่ะจะเป็นต้องแก้ไขไปแล้วครับผมกะ มือใหม่หัดเลี้ยงนะครับผม อ่าตอนนี้ก็เจอปัญหาปลามันนอกน้ำเมื่อวานนี้มื้อนี้ก็แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับผมกะบ่ได้ตายเลยเด้อเด้อครับเด้อมื้อนี้บ่ได้ตายแล้วนะครับผม แต่บ่แน่บ่ชัวร์นะครับมื้อนี้นี่ฝนสิเริ่มตั้งเข้ามาอีกแล้วครับนี่ ถ้าตกลงมาอีกนี่ก็สิได้ปรับสภาพน้ำเพิ่นอีกแล้วครับนี่ก็สิได้เปิดน้ำพุ เปิดให้เป็นน้ำตกเติมออกซิเจนให้มันนะครับผมนะเดี๋ยวเฮามาเบิ่งนะครับวิธีการ ผสมปูนขาวแล้วก็ โรยตรงขอบขอบสระนะครับผมอ่าเดี๋ยวเฮามาเบิ่งเลยครับผมอ่านี่นะครับที่ผมเตรียมไว้คืออุปกรณ์ก็จะมีถังน้ำนะครับแล้วก็ใส่น้ำลงไปนะครับกะโดยประมาณกะเอาเลยครับผมแล้วกับปูนขาวเนี่ยนะครับปูนขาวทั่วไปเฮาเนี่ยแหละครับผมนี่ครับอันนี้ผมใส่เป็นหกกิโลนะครับผมซื้อมายี่สิบบาทนะครับตามร้านค้าร้านขายเกษตรภัณฑ์ต่างๆนั่นแหละครับผมมาแล้วก็ผสมกับน้ำนี่ครับ นี่นะครับผสมกับน้ำแล้วก็คนให้มันเข้ากันนะครับแล้วก็เอาไปเทตรงขอบ ขอบสระนะครับปูนขาวมันสี เอ่อฆ่าพวกเชื้อโรคนะครับแล้วก็ปรับค่า พี เอช ของน้ำนะครับ เอ่อปรับค่าความเป็นกรดเป็นด่างนะครับผมเนาะ ที่ผมอ่านที่ผมศึกษามานะครับตัวนี้คือผมใช้เป็นหกกิโลเลยนะครับเด้อกับน้ำประมาณครึ่งถังนี่แหละนะครับผม อ่าแล้วก็ คนให้เข้ากันนะครับผมแล้วก็ ไปโรยตามขอบขอบสระเลยนะครับมันก็อย่างนึงนะครับปูนขาวมันก็สิเฮ็ดให้น้ำใสพร้อมนะครับผมฆ่าเชื้อโรคพร้อมนะครับผม แล้วก็ปรับสภาพน้ำพร้อมนะครับ ก็หาซื้อได้ตาม ร้านค้าร้านขายทั่วไปนั่นแหละครับผมร้านวัสดุก่อสร้างก็มีขายครับร้านขายปุ๋ยขายพวกเกษตรภัณฑ์นี่มีมีขายเกือบทุกร้านแหละครับผมเนาะ อ่ามือนี้นะครับผมใส่ปูนขาวหกกิโลนะครับผมซื้อมาถุงละยี่สิบบาทนะครับ เนาะอ่ะคนให้เข้ากันนะครับแล้วก็ไปเทเลยนะครับแค่นี้แหละนะครับ นะแล้วเราก็ไปเทตรงขอบสระนั่นนะครับ อ่านี่ครับวิธีแก้นะครับเนาะ อ่า นี่นะครับเนี่ย นี่ครับอ่านี่ครับเทลงไปเลยนี่ครับ นะ อืมแล้วก็ไปครอบพุ่นนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ นี่ปลาบ่ตายครับรับรองปลาบ่ตายนะครับเพราะว่าตอนแรกนะผมเทหลายรอบแล้วนะครับผมนี่นะครับ นี่ครับอืม อ่าเทตรงขอบมันแหละครับเทไปเรื่อยๆนะครับผมมันก็สิปรับค่าน้ำ อ่านะครับ เดี๋ยวมื้อนี้นะครับคาดว่าฝนน่าจะตกอีกนะครับผม นี่ครับ เทไปเลยนะครับ นี่ครับถ้าเกิดว่ามื้อเช้านะครับฝนมันตกลงมานะครับปลามันเริ่มปลามันเริ่มลอยคอขึ้นมาอีกอะเปิดเหตุเป็นน้ำผุนะครับเปิดเติม เปิดนี่ครับน้ำผุเติมออกซิเจนให้มันนะครับผมปลามันก็จะดีขึ้นนะครับผมเนาะ นี่นะครับวิธีแก้ของผมนะครับ ตอนนี้ผมยังบอกบ่ได้นะครับว่ามันได้ผลหรือบ่ได้ผลนะครับแต่ว่าปลาผมบ่ตายแล้วนะครับผม ต่างจากเมื่อวานนะครับเมื่อวานนี่ตายกองเลยนะครับ น่าจะสามสิบกว่าโตนะครับตอนนี้คือช่อนขึ้นมาให้เป็ดกินแล้วนะครับผม คือปลาผมมันบ่ได้เป็นโรคนะครับเด้อ ปลาผมมันน่าสินอกน้ำนะครับขาดอากาศหายใจ นะครับ เนาะ อ่านะครับ เอฟ ซี คนไหนนะครับที่เจอปัญหาคือผมนะครับลองแก้ปัญหาแบบผมได้นะครับผม นี่นะครับมันก็สิบ่มีปัญหานะครับ ต้องเปิดน้ำให้มันพร้อมนะครับผมเนาะ นี่แหละครับการเลี้ยงปลาหน้าฝนนี่ครับสิเป็นปัญหาหลายขนาดครับ น้ำฝนตกลงมา สองมือสามมือบ่หยุดนะครับน้ำมันก็ขาดออกซิเจนนะครับปลาก็ปรับสภาพบ่ทันนะครับนอกน้ำ เนาะ อืม นี่ครับตอนนี้ก็บ่ได้มีอาการหยังเด้อครับเด้อ ผมก็ถ้าสังเกตว่าปลามันบ่ลอยคออย่างขึ้นมาเรียบร้อยแล้วก็ สิเปิดแค่เวลาเดียวนะครับปั๊มไดโว่ผมนะครับจะเปิดแค่ตอนเช้าครึ่งชั่วโมงแค่นั้นนะครับผม เนาะ ถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าสมมุติว่าเราบ่ต้องการ <laughs> แบบ ประหยัดไฟนะครับกับเปิดไว้ สองถึงสาม ชั่วโมงกันแล้วแต่พี่น้องเลยนะครับผมแต่ของผมนะครับผมลดต้นทุนนะครับในการประหยัดค่าไฟคือเปิดวันละครึ่งชั่วโมงนะครับเนาะ เดี๋ยวผมสั่งเป็นน้ำพุปั๊มน้ำของปั๊มโซลาร์เซลล์มานะครับเดี๋ยวผมสิรีวิวให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ครับ อ่านะครับตอนนี้กะ นะครับปลาผมก็รู้สึกดีขึ้นแล้วนะครับน่าจะมาถูกทางแล้วนะครับเดี๋ยวต้องรอเบิ่งอีกประมาณมื้อสองมื้อนะครับเดี๋ยวฝนมันตกลงมาอีกนะครับผมผมก็สิสังเกตอาการปลาผมอีกนะครับว่ามันสิเป็นเออมันสิน็อกน้ำอีกอยู่บ่นะครับมันสิขาดออกซิเจนอีกอยู่บ่เนาะพี่น้องเนาะอ่าขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆครับผมที่ติดตามผมนะครับ เอ่อคอมเมนต์มาให้ผมแน่นะครับผมคนละเม่นสองเม่นนะครับแล้วก็พี่น้องเฮาที่เข้ามาใหม่ที่มาเบิ่งคลิปผมแล้วนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปผมมีประโยชน์นะครับพี่น้องก็กดติดตามให้ผมแน่นะครับคอมเมนต์มาให้ผมแน่นะครับผมเนาะช่วงนี้ผมก็เริ่มมีสาระหลายขึ้นหลายขึ้นนะครับตอนนี้ผมกำลังศึกษาการเลี้ยงปลาหมอซีพีนะครับผม เอ่อว่ามันจะได้ผล มากน้อยแค่ไหนนะครับปัญหาของมันมีอย่างแน่นะครับตอนนี้คือผมเจอแค่ปัญหาแค่ตอนนี้คือปลามันลอยคอขึ้นมานะครับมันขาดออกซิเจนนะครับผมวิธีแก้กลับไปเบิ่งในคลิปได้เลยเนาะครับเนาะอ่าขอบคุณหลายๆครับผม เอฟ ซี ครับสวัสดีครับผม